มีน้องๆขอมาขอให้กินโค้กที่เผ็ดที่สุดในโลกกับยำมะม่วงที่เปรี้ยวที่สุดในโลกได้เลยค่ะพี่จัดให้ก่อนอื่นเลยเราจะต้องไปปรุงกันก่อนนะคะใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลใส่ปลาผงใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าและสูตรเด็ดใส่พริกผงสามช้อนไปเลยค่ะจากนั้นไปคนให้เข้ากันเลยค่ะแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยไปชิมกันเลยค่ะ อือหืออร่อยเหมือนกันนะเนี่ยตามด้วยโค้กเผ็ดที่น้องๆได้ขอมาโอ้โหยิ่งเพิ่มความอร่อยมากเลยค่ะทุกคนเมื่อกี้คำมันเล็กไปเดี๋ยวจะจัดคำใหญ่ๆให้ดูจัดคำใหญ่ๆไปเลยจ้า อุ้ยทุกคนพริกติดปากอยากจะบอกว่าแซ่บมากๆแถมมะม่วงก็ไม่ได้เปรี้ยวอะไรเลยอือหืออร่อยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนยิ่งกินคู่กับโค้กเผ็ดที่สุดในโลกนะยิ่งอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะใครอยากท้าให้ลองอะไรอีกเม้นไว้ใต้ขอดูเบื้องหลังคลิปกินมะม่วงที่เปรี้ยวที่สุดในโลกได้เลยค่ะจัดให้หลังจากที่กินเข้าไปอาการมันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ มะม่วงมันเปรี้ยวจนเข็ดฟันไปเลยล่ะค่ะทุกคนความเผ็ดอ่ะไม่มีแต่ความเปรี้ยวอ่ะแน่นอนเลยค่ะกว่าจะเก็บอาการได้แต่ละคำไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ อือหือเปรี้ยวมากๆเลยล่ะค่ะทุกคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบเลยล่ะค่ะของเปรี้ยวเพราะกินแล้วชอบเสียวฟันแต่ยังดีนะที่มีโค้กเผ็ดช่วยไว้ก็เลยทำให้มะม่วงจานนี้หายเปรี้ยวไปนิดนึงมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยยังไงก็ฝากกดใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะใครอยากให้ท้าลองอะไรอีกเม้นไว้ใต้คลิปได้เลย